ตอนนี้เรามาถึงหน้าที่ 78 แล้วนะครับ แบบฝึกหัดที่ 4.4 นะ โจทย์ให้มาอีกแล้วนะครับ เป็นการลบแล้วก็การคูณนะครับ ตัวเลข 3 ตัวมีเครื่องหมายลบแล้วก็การคูณอยู่ ถ้าเจออย่างนี้ทำอะไรก่อนนะครับ ทำในสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือการคูณสำคัญกว่านะครับ ได้คำตอบมาแล้วจึงมาทำการลบนะครับ ทำเป็นแนวตั้ง ฉะนั้นเราจะต้องทำ2ครั้งเนาะ เริ่มเลยครับ อันดับแรกเราจะทำการคูณก่อนนะครับ เราจะคูณก่อนเลย ก็จะเอา 4,105 นะครับ ตั้งแล้วก็คูณด้วย 104 นะครับ 104 จับคูณเลยครับทีละหลัก หลัก0นะครับ หลัก10เป็น0ไปได้0หมดเลยนะครับ 4 ตัวนะครับ มันเป็นหลัก10 ก็จะเป็น0 5 ตัวนะครับ หลักร้อยเป็น1 ฉะนั้นก็จะได้เหมือนกันเลยครับ กับตัวตั้งนะครับ เป็นหลักร้อยก็จะมี0อีก2ตัวครับ เราจับมาบวกกันได้คำตอบของฟากของการคูณแล้วครับ 426,920 นะครับ ต่อมาเราจะทำการบวกครับ เอาตัวตั้งตามโจทย์ครับ โทษที 618,703 ตั้งนะครับ อ๋อ ขอโทษทีครับ เป็นการลบ ลบด้วย 426,920 ครับ โจทย์เป็นลบนะ ตรงนี้นะครับ กี้พูดผิดไป ทำการลบกันครับ 3 ตั้งลบ0นะครับ เหลือ 3 0ลบ2นะครับ ต้องเป็น 10 เนาะ อันนี้ตัดเป็น 6 ยืมมาครับ 10ลบ2เหลือ 8 ครับ 6ลบ9ไม่ได้นะครับ ยืมมาครับ 16ลบ9เหลือ 7 ครับ 7ลบ6เหลือ 1 1 ยืมนะครับ เหลือ 5 นะครับ 11ลบ2เหลือ 9 และ5ลบ4เหลือ 1 ครับ 191783 ครับ คือคำตอบ 191,783 ฉะนั้นเราทำการตอบได้นะครับ 1,783 ครับ โอเค เสร็จแล้วครับ ข้อที่ 1 ครับ มาดูข้อที่ 2 กัน ข้อที่ 2 ให้หาผลลัพธ์นะครับ มีการคูณแล้วก็หาร อย่างนี้ทำข้างหน้าก่อนนะครับ ทำข้างหน้าก่อน เพราะว่าเราจะทำข้างซ้ายก่อนนะครับ ฉะนั้นลอกโจทย์ไปก่อนแล้วกันครับ อันนี้แล้วแต่เรานะ จะลอกโจทย์ไม่ลอกแล้วแต่สะดวกเลยครับ แล้วแต่รูปแบบที่คุณครูของเราสอนในห้องเรียนนะครับ เอาห้องเรียนเป็นหลักไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการคูณนะครับ ตามแนวนอน ฉะนั้น 1,792 คูณก่อนครับ 275 เราจะได้คำตอบก็คือ 492,800 ครับ แล้วก็ตามโจทย์ก็คือหารด้วย 50 นะครับ เมื่อนำมาตั้งและหารกันเราจะได้ 9,856 ครับ ฉะนั้นตอบ 9,856 ครับ สำหรับข้อที่ 2 นะครับ เป็นอันว่าเสร็จแล้วครับสำหรับหน้านี้ครับ